ฟ้าแรงสูง
ไฟฟ้าแรงสูงถมเธอ ฉันสามารถกวาดได้อากาศ
อะไรคะ Big Cleaning Day เหรอคะ
ใช่ค่ะ Big Cleaning Day วันทำความสะอาดที่สุดในโลก
เหมือนเราถูกจ้างเลยอ่ะ
เธอเธอก็กวาดให้สะอาดหน่อยสิ ไม่ถูฉันนี่มีแต่
ไม้กวาด
ขยะ
แล้วข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
ก็เรามากวาดเกินเขตฉันอะ
ข้างหน้าข้างหน้าคือโซนอันนี้
เดี๋ยวจะไปจัดค่ะ
ยังไม่เรียบร้อยเลยนะคะ
ข้างหน้าเละมากเลย จะไปจัดข้างหน้าไหมเนี่ย
เธอที่ฉันอยู่ลงมาฉันก็
โอ้ยแมลงมุมพัดลมมันพูดดังตาม เออ พัดลมมันพูดดังตาม กลัวบัวจะจัดแมลงมุม
ฉันลงไม่ได้นะเนี่ย
ไม่กลัวหรอก
ไม่ฉันไม่
มีสองตัวเลย
ตาย
เนี่ยไอตัวนี้มันยังอยู่ตึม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 
คือฉัน